เฉลิมพระชน 73 พรรษา เทิดฟ้าไทย สิริพิไรพิพัฒน์ล้ำมงคลสมัย ทสถิตเป็นมิ่งขวัญประชาไทย ภูวนัยวชิรเกล้าเจ้าจักรพาล ทรงสืบสานราชกิจบรมนาถ ทรงทำนุบำรุงชาติทุกถิ่นฐาน ทรงพัฒนาโอบเอื้อทุกโครงการ ถิ่นกันดารโคกหนองนาเกื้อชีพชน ทรงรักษาส่งเสริมพระพุทธศาสตร์ ทรงประกาศอุปถัมภ์เลิศล้ำผล ทรงเกื้อหนุนทุกศาสนาแผ่พิมล พระการุณอุ่นกมลไทยทุกยาม ทรงต่อยอดพระปณิธานมหาชนก ทรงคลายทุกข์ปวงพระศกนิกรสยาม บังเกิดเหตุแห่งใดในเขตคาม ทรงติดตามช่วยเหลือเอื้ออาทร พระมหากรุณาธิคุณบุญประเทศ พระบารมีปกเกศสโมสร พระไตรรัตน์เทพไทยถวายพระพร พระภูธรบวรนคราทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านางสาวภัทธิลาทางรัตนสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรี พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรี